สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องเข้าครัว สิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาขนมจีน สิมาเฮ็ดน้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาป่าสูตรโบราณสูตรแบบพ่อแม่เคยพาเฮ็ด เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ วัตถุดิบมาดามเตรียมแล้วเรียบร้อย เฮามาเบิ่งกันจ้ะว่ามีอีหยังแหน่ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีตะไคร้ แล้วก็กระเทียม หอมแดง หอมแดงแขก แล้วก็มีกระชาย ใบมะกรูด เกลือ พริกขี้ฟ้าแห้ง ปลาซาบะสองตัว เบ่งๆเลยพี่น้อง จ้ะ มาจัดการลงหม้อกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็เปิดเตาซะก่อนเนาะ เปิดเตา เอาความร้อน ร้อนจี๊ดจ๊าดเลย เอาร้อนที่ว่า ร้อนสุดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจังมา อ่ะ ง่ายๆ ใส่เกลือลงไปจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเราก็จะเอาไปต้มรวมกันเลยนะคะ จ้ะ ทุกอย่างที่มาดามบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีหยังแน่เนาะ เขาใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ขนมจีนสูตรโบราณ สูตรที่ว่าพ่อแม่เคยพาเฮ็ดพากินมาเนาะจ้ะเนาะที่ว่ามาดามจำได้ ตั้งแต่น้อยๆเฒ่าใหญ่ก็สิเฮ็ดสูตรนี้ละจ้ะพี่น้องจ้า นี่พริก เผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ก็จังมาเติมเอาทีหลังจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพริกนี้ต้องเอาลงไปต้มก่อนนะคะล้างแล้วเรียบร้อยเอาไปต้มจ้ะพี่น้องจ้า ตามด้วยปลาจ้ะพี่น้อง เอาต้มลงไปเลย ใส่รวมกันไปเลยจ้า นี่จ้ะ จากนั้นก็เอาฝามาปิดจ้ะพี่น้อง ปิดฝาลงไปจ้ะ เดี๋ยวให้เขาเดือด ค่อยมาดูกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปสิเป็นแบบใดจังใดโปรดติดตามตอนต่อไปจ้า โอ้ เดือดได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาจัดการ อ่ะ ปิดเตา ปิดเตาเลยค่ะ จ้ะ เดือดแล้ว ปลาก็สุกแล้ว เนี่ย เราก็จะเอาเครื่องที่เราต้มเนี่ยไปตำนะคะ มาตำกันจ้ะพี่น้องจ้า กรองเอาแต่น้ำมันพี่น้องโอ้โหฮ้อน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  กรองเอาแต่น้ำมันนะคะโอ้ยเครื่องแน่นๆเลยพี่น้องจ๋า เครื่อง แน่นๆเลยค่ะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวถามมันเย็นจักหน่อยก่อนโอ้ยห่อนแห้งโพด อันนี้นะคะต้มสุกแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเอาไปตำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมจีนสูตรนี้อร่อยมากนะคะเบิ่งน้ำหอมมากเลยหอมกระชาย หอมกระชายหอมใบมะกรูด ขณะที่เราคอยเราก็มาต้มเส้นเลยจ้ะเส้นแห้งด้วยนี่จ้ะพี่น้องเส้นแห้งที่ ไอสั่งซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตเนาะ ถุงนี้ก็สี่ร้อยกรัมก็ประมาณยี่สิบโครนยี่สิบโครนก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทบ้านเรานะคะ ซื้อร้านแขกพี่น้องสามสิบแปดโครนเกือบสี่สิบโครนเกือบถุงนี้เกือบสองร้อยนะคะถ้าซื้อร้านแขกเนี่ย เกือบสองร้อยนะคะ ก็เลยซื้อสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตจ้ะ แห้งนะคะเส้นแห้งไม่มีเส้นขนมจีนสดๆเหมือนบ้านเรานะคะ นี่ละจ้ะ นี่เลยนี่เรามาต้ม ขณะที่เราคอยให้ เครื่อง มันมันเย็นเนาะ มันห่อนโพด เดี๋ยวมาตำเครื่องกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้องขนมจีนแห้งๆของเราก็นี่เป็นเส้นสวย ออกมาแล้วนี่เห็นบ่ เส้นสวย เหนียวนุ่มจ้ะพี่น้องนี่ ต้มข้าวเดียวบ่ถึงห้านาที นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปนอกน้ำเย็นกันจ้า เดี๋ยวเราไปนอกน้ำเย็นจับ เป็นหัวนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ ขนมจีน ขนมจีนแห้งๆนี่จ้ะ นอกน้ำเย็น ขนมจีนแห้งขนมจีนแห้งๆเอามาต้มกับสิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้แตกต่างจาก เส้นสดๆบ้านเราเลยนะคะบ่ได้แตกต่างกันเลยจ้ะพี่น้องเอามาต้มก็คือกันเลยจ้ะนี่ เส้นเหนียวนุ่มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมจีนตาไผ่ ตาต้นไผ่เนาะจ้ะเนาะ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต สี่ร้อยกรัมยี่สิบโครนค่ะพี่น้องนี่จ้ะ เดี๋ยวมาดามสิมาจับหัวกันมาจับ จับหัวกันเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้จับศีรษะนะคะ คลิปนี้ก็สียาวในเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ด น้ำยาทำน้ำยาขนมจีนเนี่ยมันเขาใช้เวลานะคะ ต้มเส้นแล้วก็ทั้งต้มทั้งต้มเส้นทั้งทำน้ำยาเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงคลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า กับมาดามก็สิพยายามตัดต่อให้มันได้ อ่า สั้นเท่าที่จะสั้นได้นะคะ คลิปนี้ก็ยาวในจักหน่อยจ้ะ อันนี้บอกแบบละเอียดยิบเลยเด้ วิธีทำการทำ เรียบร้อยแล้วจ้าเส้นแห้งๆที่เราเอามาต้ม ก็จะ ประมาณนี้นะคะ เส้นแห้งๆบ่แพ้ กับเส้นสดๆบ้านเฮาดอกจ้ะคือกันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ สิมาตำการตำของเราก็จะป้องกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะเพื่อไม่ให้มันกระเด็นกระโดนเนาะค่ะ นี่เฮาก็เอาอัน ถุงยางแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องเอามาใส่ครกไว้เลยจ้ะเอามาใส่ครกเลยนะคะ จากนั้นเราก็ ทำการตำเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าพริกเขามี พริกเขามีน้ำ เราเอาพริกไปต้มพริกเขามีน้ำนะคะแล้วเราก็จะตำแบบนี้ค่ะตำแบบ นี่ตำแรงๆเลย เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะปลาเขาก็แกะแล้วเรียบร้อยปลาซาบะสองโต เห็นบ่เนื้อเน็ตเน็ตแน่นๆเลยค่ะพี่น้องคะ มาตำกันจ้ะ ตำพริกแล้วเรียบร้อยเอาปลาลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อแน่นๆ ก้างเอาก้างออก ระวังก้างแค่นั้นเองค่ะ น้ำพริกขนมจีนเรียบร้อยแล้วจ้าตำแล้วเรียบร้อยจ้ะ บ่ได้พาพี่พาน้องตำเพราะว่าเสียงมันดัง เสียงดังโอ้ยพูดไปหอดคุมเหนือคุมใต้พุ่นล่ะพี่น้อง ของแท้ของแท้มันจังแซ่บ หนังปลา ใส่ไปเลยนี่ โอ้โอ้ โอ้อันนี้ก็ใช่คิดว่าแต่อัน ก้าง ก้างปลา นี่แหละจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาปลาซาบะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ค่อยให้มันเดือดจ้ะ รอให้เขาเดือดนิดนึงแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสนี่แล้วแต่เฮาสิมักเด้อจ้ะเด้อ เราจะใส่ปลาร้าหน่อยปลาร้ามากอะ เอาแต่ เอาแต่มักเอาแต่ชอบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่ามาดามหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือด เข้ามาตักใส่จานเสิร์ฟกันจ้ะพี่น้องจ้า ขนมจีนน้ำยาปลาของเฮาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะเสร็จแล้วเรียบร้อย รสชาติ ปรุงเอาเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก มักเผ็ดมักเค็มมักจางกะ เอาเนาะใส่เอาเฮ็ดเอา มาดามบ่ได้ อัน ใส่ให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ารสชาตินี่ปรับลิ้นเอาเองจ้ะพี่น้อง ตักใส่จานเสิร์ฟ ค่ะขนมจีนเฮากันแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้ะฮ้อนๆเลยจ้า นี่จ้ะหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะเป็น ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ปลาซาบะสองตัวโตบักเอฟเลยจ้ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิป ใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ